ค่ะ เมนูนี้แนะนำเป็นอะไรคะ
อันนี้ยำบ้านสวนแก้วค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเส้นบุก
บ้าน ค่ะ
กับพวกทะเลต่าง
ค่ะ บ้านสวนแก้วอยู่ที่ไหนคะ
ๆบางพระค่ะห้วยกุซอย1
ค่ะ
รอบอ่างเก็บน้ำบางพระมาได้เลยหรือว่ามาทางมอเตอร์เวย์ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ฝากเบอร์ไว้หน่อยไหมคะ
ดูในเพจเลยค่ะพี่
ชื่อเพจอะไรคะ
<laughs> ครัวบ้านสวนแก้วค่ะ
ครัวบ้านสวนแก้ว
ใช่เข้าไปดูแล้วโทรได้เลย
ค่ะ
มีที่พักด้วยนะคะสวนแก้วอาร์ตคอตเทจ
มีที่พักด้ว ย
ห้องพักสวยมากแต่ละห้องไม่เหมือนกัน
นะคะ
น้องไม่เหมือนกันตอนนั้นพี่มาฝั่งนู้นยังไม่เสร็จเนาะ
ฝั่งนู้นชั้นสองยังไม่เสร็จ
ฝั่ง ใช่ตอนนี้เสร็จไปถึงนู่นละออกไปอีก10
ครั้งแรกมา พี่พักผิดห้องนะพี่จองห้องแพงมาแต่ว่าน้องให้ไปพักห้องถูกไง
อ่า อ๋อ
เออพี่ก็งง
พี่มาเป็นกับบ้านตรงสมัยก่อนที่มามันจะเป็นมีแค่ตรงโซนบ้านแถวนี้ใช่
ฝั่งนู้นอ่าใช่
ตอนนี้เซ็นเป็นห้องก็มี